เห็นตัวเปล่า
ไม่เห็น
เฮ้ย
มันเจ็บตัวนี้เนอะ
อ้าวมึงไม่เห็นแล้วมันเป็นตะคงตะขาบแมงป่องหรืออะไรเอ้าทำยังไงอะไม้
มา
ทำยังไง
ได้
ได้อ้าวได้มึงรักษาเลย
ผมนี่ง่วงนอนเลยดู
ทำไงวะ
เจ็บมากเลยนี่
อ๋อต้องมัดแน่นด้วยเหรอ
ผมนี่ง่วงนอนมากเลยนี่
เฮ้ยใจดีๆใจดีๆเดี๋ยวกูพางไปโรงพยาบาลได้ยังไม้
บอกนี่ กัน มึงมาเสร็จแล้วเหรอ มึงมาเสร็จแล้ว โอ้โหเดี๋ยวกูนี่มึงบ้านมึงได้ดูป่ะนี่ มาไม่ดูเลยโคละค่ากันนี่กูโดนค่านี้ มึงมาค่านี้นี่ โอ้ มึงนี่จานได้หรือเปล่าที่กูสอนนี่ที่มึงไปทาให้กับทหารนี่ มึงจานได้แน่นะ มึงจานได้นี่มึงมาผีฆ่านี่กูนี่ โอ้ ข้าโบอี
รัดไม่ให้พิษลง ไหนกูดูแผลดิ
กูนี่ดู
ไม้ข่วนหรือเปล่าตะเพียนไม้แทงมันอะ
นี่ ไม้เหรอ
ไม้นี่มันทั้งงูมันต้องไปสองเขี้ยวดิ
ก็ผมตกใจมาก่อนดู
โอ้โห
แล้วก็มันก็เจ๊ดู มาเสะแล้วผมก็โอ้ย งูแน่ๆมาอย่างนี้
ลอยนิดเดียวน่าจะไม้แทงมั้ง
มาไม่แทรอโอ้มือหน้ามองกูอยู่นั่นแหละ
ทำไงต่อไม้
ไม่ทาละสักทีนี่มันเปนี่เช่เช่ เช่ สวะเช่นี่ โอ้โหต้องให้ไปเอาสมุนไพรให้นี่ลูกพี่
แล้วมึงไม่บอกมันตั้งแต่แรกแล้ว
ก็ผมก็ลือดู
กูว่าแผลมันไม่ใช่นะแผลมันเหมือนโดนไม้ข่วน ไม่ใช่ถ้าไม้ข่วนมึงก็ไม่ต้องไปมัดก็ได้ดู
กางไว้ก่อน
<laughs> ถ้าไม้มันทิ่มคือไม้มันไม่มีพิษไง
กางไว้ก่อนดีที่สุดเลยลูกพี่ ตอนนี้ โอ้มันก็ไปเอานามากเลยนะมึงจ่าได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย
มันเป็นหมอสมุนไพรจริงๆใช่ไหม
มาเป็นนี่มาเก็บมาเลยลูกพี่นี่โอ้โห
<laughs>
นี่ถ้าหาป่านี่ทำไม่ได้มานี่ โอ้ สมุนไพรนี่ลูกพี่สักครับ
อันนี้ต้องใช้คาถาด้วยไหม โอ้ต้องใช้คาถาด้วยโอ้เคี้ยวยาแล้ว
สมุนไพรนี่สำคัญมากเลยนะลูกพี่ ในป่าลึกๆนี่ถ้าคงไม่รู้นี่เคี้ยวสมุนไพรมั่วซั่วนี่ เป็นผลเสียเลยนะ
ยังไงอ่ะ
อันตรายต่อตัวเองเลย ถ้าเราไม่รู้เนี่ยมาต้องศึกษาลูกพี่ สมุนไพรนี่ต้องศึกษามากๆเลย
ไอ้ไม้มึงรู้ใช่ไหมว่าในป่าไหนกินได้กินไม่ได้
มาที่เก่แล้วชาชอลูกพี่ผมมั่นใจมากเลยนี่
เหรอ
เรื่องสมุนไพรนี่ต้องให้อามาคนเดียวนี่
มันเป็นอะไรมันไอ้ไม้ของขึ้นอ่ะ
ต้องเคี้ยว เอาแล้วลูกพี่ไอ้ไม้ โอ้ลูกพี่ผมต้องพามาไปหาบ่อยเลยนี่ มาเก็บผีไอแล้วนี่เฮ้ย โอ้ย